นี่คือสกายวอล์กจากบริเวณศาลากลางสมุทรปราการนะครับ ขึ้นไป เดินไปชมหอ ชมเมืองนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ทั่วๆไปนะครับ นั่นคือหอชมเมือง ขึ้นมาเรื่อยนะครับ ฝั่งโน้นก็คือองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือเดินตรงไป ยัง สถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนะครับ เปิดเมื่อวันที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้วันที่1 กันยา เปิดเมื่อวาน เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับ นี่คือบริเวณที่สร้างเทศบาลใหม่ บริเวณศาลากลางสมุทรปราการนะครับ ใกล้จะถึงทางเชื่อม สถานี รถไฟฟ้าปากน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำไว้บริการด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับ ผู้สูงวัยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อย อันนั้นคือทางเชื่อมรถไฟฟ้าปากน้ำนะครับ นี่คือวิหาร พระคุณพระชินราช พระพุทธชินราชนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือทางเชื่อม ติดกันแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปลง
มันไม่
ตรงศาลากลางสมุทรปราการ
หรือว่าจะไปร้องเพลงกับพวกสว
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสามแยก หอนาฬิกา นี่คือศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้วันอาทิตย์รถ จะน้อยนะครับ ถ้าวันธรรมดารถเยอะมาก เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาชมไป เดี๋ยวไปยังหอชมเมือง นี่พาเดินชมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปทางหอ ชมเมืองนะครับเนี่ยจะต้องเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาอีกทีหอชมเมืองนะครับเดินมาเรื่อยๆระยะทางจากศาลากลาง น่าจะไปเป็นประมาณ1 กิโลนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ จะไปหอชมเมือง เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงนี่นะครับจะเข้าประตูหอชมเมืองนี่คือลานด้านนอกนะครับ โอ้โหเชื่อมกันมาจาก ศาลากลาง สมุทรปราการนะครับ แล้วเข้ามาหอชมเมืองเลยนะครับดู ด้านใน วันนี้มาทราบสวัสดีครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับบริเวณ ใช้เดินมาอย่างเดียว เนี่ยเข้ามาบริเวณนะครับหอชมเมืองวันนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ไว้สูงมาก หอชมเมืองนะครับ วันนี้จะ ไม่ขึ้นนะครับ